ครับเพื่อนๆเข้าโหมดทำงานนะครับ ของใครหลายๆคน บางคนก็อาจจะยังหยุดอยู่ครับแต่ผมก็ ทำงานครับงานเจ้าของครับ ครับวันนี้ก็มาตัดหญ้าครับโห โดนอะไรนะครับ หิน ไม่รู้ตัดโดนอะไรหินกระเด็นใส่ครับ ตรงหน้าแข้งนะครับ เลือดสาดเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องกลับบ้านนะครับ ครับพาไปชมมะม่วงหลายๆสายพันธุ์ครับ ครับผมตัดหญ้าเสร็จเมื่อกี้ครับยังไม่เสร็จหรอกครับน้ำมันหมดโดนหินด้วย นี่ครับโอ้โหบอนไซผม ยังไม่ได้เข้าลวดเข้าอะไรครับ ขนุนก็มีส่วนมากจะสวนนี้ก็บอนไซเยอะครับ ยังตัดโทษไปอยู่เลย ครับพามาชมงาช้างแดงครับ งาช้างแดงรู้สึกว่าไอ้ครับแมงวันทองเจาะ ไปหลายลูกครับไม่ได้ห่อครับเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นในไหลๆออกมาเลย เป็นรูๆแล้วก็ไหลมา ว่าจะมาห่อก็ไม่มีเวลาเลยครับ ไอ้ตัวนี้งาช้างแดงครับทาไป มันไม่มีต้นโตครับเนี่ยทาไปหนึ่งต้น เดี๋ยวต้องมาห่อครับ ที่จริงต้องห่อตัวเล็กๆครับ เอาไม่ได้ครับเนี่ยงา เนี่ยมันจะเจาะ แล้วก็พามาชมมะม่วงหัวช้างครับไม่ใช่หัวช้างครับ บ้านเราสมัยก่อนจะเรียกหัวช้าง แต่เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่า K2 โอ้โหลูกโคตรใหญ่ครับลูกเป็นกิโลครับ ตัวนี้ก็ทำกิ่งพันธุ์ไว้หลายครับ พอดีเพื่อนๆเขาสั่งไว้เนี่ยเจาะทุกลูกครับ เดี๋ยวนี้แมงวันทองชอบเจาะนู่นทำ K2 ครับ ครับพามาชมเจ้าน้ำดอกไม้สีม่วง ไอ้ตัวนี้เป็นเจ้าน้ำดอกไม้สีม่วงครับ ลูกเขาจะแตกต่างครับจากจักรพรรดิครับโอ้ เขาแก่จัดแล้วเขาจะเป็นสีม่วงครับ สวยมากเลยครับน้ำดอกไม้สีม่วงนี่ไปแล้วลูกเนี่ย เจอเจาะแล้วครับ2รู ไม่ได้ห่อไว้ครับเนี่ยถ้าสุกมาก็ เป็นเน่าครับ อร่อยครับ เดี๋ยวต้องมาห่อครับ นี่ครับ น้ำดอกไม้สีม่วงครับเพื่อนๆสวยไหมครับ ต้องมาชมกลางแจ้งครับนี่ครับ ไปพาไปชมเจ้าจักรพรรดิ เจ้าแดงจักรพรรดิ ลูกคล้ายๆกับน้ำดอกไม้สีม่วงครับ แต่นี่จะแดงครับนี่ครับ แดงแป๊ดเลยครับโอ้โห แมงวันทองเจาะ ซะแทบทุกลูกเลยครับ ตัวนี้จะเป็นจักรพรรดิครับแดงจักรพรรดิ แดงจักรพรรดิก็ทาไว้หลายกิ่งอยู่ครับ นี่ครับ แดงจักรพรรดิ ที่เหลือก็จะเป็นพวก ฝรั่งพวกอะไรครับ รกมากครับ เนี่ยผมเพิ่งตัดกล้วยครับ ตัดกล้วย โอ้พาไปชมผึ้งครับผึ้ง ไม่ได้เอายาครับรังโคตรใหญ่ครับโอ้มันจะล้างครับ แต่มันจะย้ายหนีครับเนี่ย หัวน้ำหวานยังใหญ่เลยครับ เดี๋ยวต้องกลับไปเอายามาพ่นครับ <laughs> ไปแล้วครับ ชมพู่ครับชมพู่ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวต้องกลับมาเอาผึ้งนะครับ เนี่ยถ้าไม่ได้ห่อทั้ง ห่อยังไม่พ้นก็โล่งครับเนี่ย ไอ้ชมพู่ยักษ์ไต้หวันครับ โอเคครับเนี่ยแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปปิดน้ำที่สวนฝรั่งก่อนครับสวัสดีครับ